สวนสัตว์เชียงใหม่ สุขใจ
ช่วงนี้ฝนตกบ่อยก็จะเปื้อนเปื้อนหน่อยนะชุดซักไม่ทันแห้งหยอกสิงโตสาวสิงโตขาวสวนสัตว์เชียงใหม่ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเลี้ยงลูกอย่างอบอุ่นและปกป้องสุดหัวใจ แม่สิงโตจะเลี้ยงลูกด้วยน้ำนม สามถึงหก เดือนและคอยสอนลูกล่าสัตว์เมื่อโตขึ้น สิงโตขาวเป็นสิงโตประเภทหนึ่งโดยที่ไม่ใช่ชนิดย่อยเป็นสิงโตที่มีลักษณะแตกต่างไปจากสิงโตปกติหรือชนิดย่อยต่างๆอย่างเห็นได้ชัดคือมีขนสัตว์ขนสีน้ำตาลอ่อนกว่าสิงโตทั่วไปจนคล้ายเป็นสีขาวซึ่งเป็นลักษณะทางพันธุกรรมโดยที่มิใช่ภาวะผิวเผือกหากแต่เป็นภาวะที่เรียกว่าภาวะด่างเช่นเดียวกับเสือโคร่งขาว สิงโตขาวเป็นสัตว์เฉพาะถิ่นที่จะพบได้เฉพาะอุทยานแห่งชาติครูเกอร์ในประเทศแอฟริกาใต้แห่งเดียวเท่านั้น ปัจจุบันเหลือจำนวนประชากรราว สามร้อย ตัวเท่านั้น ซึ่งในธรรมชาติโอกาสที่สิงโตขาวจะอยู่รอดได้มีน้อยกว่าสิงโตธรรมดา เนื่องจากสีขนที่เห็นได้ชัดเจนทำให้ไม่มีโอกาสที่จะล่าอาหารได้เหมือนสิงโตธรรมดาที่แฝงตัวได้ดีกว่าในธรรมชาติ
ก็ยังคงอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติสวนสัตว์เชียงใหม่ สุข
นายวุฒิชัยม่วงมัน ผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่ ผู้บริหารหนุ่มใหญ่วิสัยทัศน์กว้างไกลจัดการแสดงสัตว์ที่น่าประทับใจอย่างต่อเนื่อง สร้างสรรค์ส่งเสริม พฤติกรรมให้สนุกสนานฝึกสมองให้กับน้องๆสัตว์ และสร้างความบันเทิงให้นักท่องเที่ยวที่เข้าชื่นชมสวนสัตว์เชียงใหม่ เปิดให้บริการทุกวันเปิดตั้งแต่ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา